เลยครับ
ครับผม
chapter ที่สองนะครับ ไอ้ chapter ที่หนึ่งขีดสองนะครับพูดผิด ไปหมูเฮา เฮ้ยแถว
ไม่ครับผมนี่
นี้ไม่เอ้าแถวนี้มีของอะไรไหม
มีกระสุนนะกูเก็บแล้ว
มีกระดอไหมเอ้ย
กระสุนครับอืมให้กระดาษนี้ต้องไป
เอาเหรอ ต้องไป
อืม
ต้องเอ้ยอ้าวกูลงมาทำไม
อ่ะเอามึงขึ้นมาเลยนะ
ตรงนี้มีอะไร มีของหรือเปล่าจะบอกว่าผมไม่เคยเล่นจบสักทีเกมนี้
ผมจบมาหลายสิบแล้วครับ
อ้าวแล้วคุณไปอยู่ไหนอะครับ
ขึ้นไปดิ อ้อมอ้อมโลกมาสิครับ
โอเคได้
เดี๋ยวมานะอ้าว
มันมีระบบนำทางไหมไม่มีมีแผนที่มาให้ใช่ไหม
เออ
โอเค
ไม่ใช่ภาคหกนะครับ
อ๋อภาคหกมันจะมี
ภาคหกนี่นำทางชิบหายเลยเอ้ย
มันเป็นภาคเอ้ยอะไร
เจอทองไม่ต้องไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา
ลงไปด้วย อ้าวโถ่เอ้ย
นี่บ้าไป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 
เหม็นเลยนะเหม็นขึ้นจอเลยอะไรเสียงดังเหรอ
ไปกูกระตุ้น
จาระวาจาระวาจาละวัน
รู้สึกด่านนี้นี่เราจะมีคนได้ช็อตกันคนหนึ่งใครจะถือ
เขาแต่เลยครับ
ผมไม่ถือนะ
คุณแม่นปะล่ะครับ
ผมปืนอันนี้ดีสุดแล้วปืนปืนกลนะฮะ
นี่เขาเปิดแบบมีมารยาทแค่นี้อุ๊ย
โอ้เมื่อกี้มึงถีบเลยนะ
อืมเฮ้ยอะไรก็สุดแล้วเฮ้ยมาฮิวก่อนได้ไหม
เก็บของไปเก็บของไป ไม่ฮิวเหรอ
นี่
เอามาเดี๋ยวมันต้องมาคอมไบดิครับ
มัน เฮ้ยมันใช้ยังไงวะ
คุณต้องลากสีเขียวลากสีเขียวกับสีแดงมารวมกัน
ใช่อ่ะ
ใช้เมาส์คลิกแล้วดึงเลยเออลองดิลอง
มันไม่มีคอมไบครับอ้าว <laughs> แล้วกูไม่
เออมึงเอามาให้กูเดี๋ยวกูคอมไบเอง
เออไปคอมไบ
เอามาดิเอาสีเขียวมาดิ
ครับ ไหนมีแค่นี้
มีแค่นี้เหรอ
ฉีดเลยฉีดไงวะ
มันฉีดไม่ได้มันมีสีเขียว
อ๋อเหรอ
เออ
โถ่เอ้ย
โอ้โหยากจนเฮิร์ฟซะด้วยแถวนี้นะโอ้ถึงตาที่คุณต้องลุยแล้วครับ
ใช่อ่ะอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งคอย To render out นะครับ
เดี๋ยวผมจะส่งคนถึงฝันนะครับ
ขึ้นไปจุดสุดยอด
มามามา
Assassin Jump
อืมนะสินจำนะมาจาก Assassin's Creed
พูดผิดพูดผิดมันต้อง Assassin
รีบลงมาเลยรีบลงมารีบลงมา
Assassin เฮ้ยเฮ้ยข้างในมีกุญแจคล้ายๆกุนเชียงหรือเปล่า
อร่อยครับหวานด้วยพูดได้หิวเลยฮะเฮ้ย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 โอบะบะบะโอบะกูยิงก่อนแล้ว
หิวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไงต่อ ไปไงต่อจะไปไงต่อ
มาลงมาหากูลงมาหากู
โอเคทางนู้นเอ้าไอ้โทษโทษโทษกดผิดกดผิดส่งกูขึ้นไปหน่อย
อะ
ส่งกูขึ้นไปหน่อย
ไม่ครับมันต้องวิ่งวิ่งมาตามผมครับ
วิ่งอะไรส่งขึ้นมายังไม่ได้กุญแจเลย
กุญแจมันวิ่งเก็บทีหลังครับผม
เอาเหรอ
นี่มึงเล่นไม่จบจริงๆซะด้วย
เฮ้ย
ใครตาย
เอาแล้วเมื่อกี้คุณส่งผมขึ้นไปทำมะเขือเทศเลยครับ
ส่งขึ้นไปดูของครับ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมส่งของพวกแม่งอีดิทบอทลงมาตรงนี้เลย เฮ้ยอย่าใช้ดิอย่าใช้ดีครับเอา ไหวเปล่าเฮ้ย F เอื้อ
โอ้โหกูส่งหมัดตรงให้ใครกินวะเนี่ยให้กูส่งเท้าให้ก็ได้
โอ้ นั่น
อุ้ย คิดใส่ไนกี้
เดี๋ยวส่งผมขึ้นไป
แล้วจะส่งขึ้นไปข้างบนนะ
ทางนี้หรือเปล่า
ไหนทางไหนสะพานขาดก็นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้กูไม่รับเชิง
นี่ไงทางนี้ไงบันไดเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเร็วเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออเออเออ
จะไปเก็บกุญแจแล้ว <laughs> มีดฟันดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายวะ หัวแตกเมื่อเรากูถึงเยอะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะส่งนี้ ตรวจตรวจของก่อนเดี๋ยว เราต้องรอบคอบก่อน นี่ไปโอ้โหมีแต่เงิน
เงินมาโอเคมา
เงินเยอะนี่กูไปตีหลีได้สองสามคนเลย
<laughs> ตีลี น่าจะเป็นเกย์หรือเปล่าโอ
มาครับมาไหนมานี่
เคไป
รีบหยิบเลยนะ
แอสซิสจัมขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ต้องอ้อมไปหรือเปล่า
อ้อมไม่อ้อมไม่รู้ครับที่รู้กูต้องรับศึกหนักคนเดียว
ต้องเปียดาไปนะครับ อืม ควรมีอะไรวะ
มากันแล้วครับ มัวมีอะไรไม่รู้แต่ข้างล่างมีแขกครับผม
แขกรวยหรือเปล่า
ไม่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 ขนาดนั้นครับ
ไม่ขนาดรวยใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยได้แล้ว
รีบมาเลยครับ
อยู่ข้างบนอากาศดีมากเลย
โอ
อุ้ย้
กูเนี่ยอากาศเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเกต เกต ชิบหายแล้วเกต เอะอะตายอย่างเดียวเลย
วิ่งมาวิ่งมา โอ้
เอา
โหมึงตีแรงกันจังวะ
<laughs> ไอ้ทำไมคิดทำไมคุณอ่อนเงี้ยครับคุณตายหลาย part แล้วนะ
ผมเล่นสายแลมโบ้
<laughs> อ่า ready เลยครับ กูเงือบกับคิดแป๊บนะ คิดดูแลตัวเองด้วยนะ
ไปไป
ไป อือโมโห
ต้องเปิดประตูเร็วๆนะ
โมโห เก็บกระสุนก่อน
เก็บไปเก็บไปเก็บทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้น กล่องก็ไม่ตีนะ
เปิดมันมันไม่ใช่ เฮ้ยทางนี้ขึ้นไม่ได้เว้ย
อันนี้คันนี้ไม่ต้องขึ้นมั้ง อันนั้นเองก่อนก็ได้มั้ง
โอเคผม skip ไปแล้วกัน
ข้ามไปก่อนเลยเดี๋ยวครั้งนี้
เออไปไปตรงนู้นนะเพราะว่าลานมันกว้างครับเฮ้ยชิบหายแล้วเจอป้าขยมตอ อย่าป้า
ป้าต้อง
ป้า
แดกมือป้าต้องแดกมือกูป้าต้องแดกมือกูนะ
ป้าเอ้ย เฮ้ยตรงนี้มีนี่
มาตรงเย่ ล็อกล็อกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
วิ่งมาวิ่งไปไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ไปไปส่งผมขึ้นไปจะลงมาแล้ว
ไอ้แม่งบ่นทั้งตีนเลย
เอ้ยมันบอกว่ามันโดนโจมตีฮอโดนโจมตีเอาป้าทีมถูกโจมตี
กูโดนโจมตีอยู่เนี่ย
โอเคผมจะรีบเก็บแล้วรีบลงมาเลย
เอ๊ะแล้วจะทำเวลาให้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โดนลงมาเลยรีบเลยวิ่งเลย
ขอระเบิดลูกหนึ่งไปละไปละลงไปละแล้ว
โอ้ยเหี้ยไปไหนเนี่ย
อะไรวะอยู่ไหนวะคิดคิดอยู่ไหนคิด
เอาเอาสีแดงมาสีแดงมา
สีแดงเลยคิดกูโดนจับอุ้ย เฮ้ย
เรื่องของเราผมป้องกันตัวเองได้ครับ
แหละ <laughs> กูเห็นนั่งอัดมาในมึงมึงตาย
เอาสีแดงมาเอาเฮิร์บสีแดงมา
อะไรวะแค่นี้ถึงจะให้
เอาเฮิร์บสีแดงมา
วี
เออ
ไป
เนี่ยคอมไบต้องคอมไบกันอย่างนี้
อ่ะฉีดมู
นี่
โอเคไปทางไหนต่อ
แป๊บนึงนะครับ
แผนที่มันไม่น่าใช่ทางนั้นนะทางนี้ทางนี้
โอ้ทางนี้นั่นทางนั้นนะครับ เออ
<laughs>
กูละงง
เออนี่เขาเปิดอย่างมีมารยาทเปิดแง้มๆอย่างนี้นี่
อะไรนะกูไปแล้ว
ไปด้วย อะไรอะเงิน
โอ้ร้อยหนึ่ง คุ้มค่าที่กูเสี่ยงชีวิตมามากเลย
อ้าวกูนึกว่ามีทางไปต่อ อ๋อไปทางนู้นไปทางนู้น
อ้าว
ร้อนเหรอ
โอ้สุดๆอ่ะเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ย movement movement
โอ้มึงหลบกระสุนเก่ง หลบเก่งหลบเก่งอะ
movement ไอ้สองไอ้สองไอ้พี่เดินสะดวกกับน้อง คือไอ้ที่คนแอบลัง เป็นคนลังเลนะเนี่ย
มาช่วยกูก่อนมากูเก็บกระสุนกัน
เอ้ยไม่ผมอยู่ข้างหลังอยู่ มีอาบังคนหนึ่งไฟอยากไฟ
อู้
โอ้โห ภาคนี้รู้สึกต่อยสะใจมาก
โอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
มึงตายกันวะ
เอากูแทงว่าวแทงโดนหรือเปล่า
ตายแล้ว
โอเค
เรียบร้อยครับคุณมาเอากระสุนไปมั่งเดี๋ยว
มา
กระสุนผมเยอะเลย
เฮ้ย เอาเอา
จะด้านไหนไม่ให้กูไปทางไหนเนี่ยสัก
มันล็อกล็อก
นี่นี่ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
แจก่อน โอเคผมเห็นบนแผนที่แล้ว เก็บของเก็บของ
เก็บปะ แล้วมีช็อตกันให้คุณเก็บคุณรีบเก็บไปนะ
เร็วแล้ว <laughs> มาแล้วโอเคมาเออเยี่ยม
อืม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยแฟนกู ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยตุ๋ยกูด้วยเฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยมึงได้กับผัวหัวโล้นด้วยสัตว์เลย เออ
โอ้ ไปครับ
โอ้เสียดายของ
เรา เป็นสุภาพบุรุษบอยแบนด์นะครับ
เสียดายของเฮ้ยอย่าอย่าเรื่องนี้ผู้หญิงเขารู้กัน
เราไม่ใช่สุภาพสตรี แล้วกูมาคนเดียวซะด้วยเอามาเชื่อว่ะ
โอ้โหคิดบอกว่าพวกความ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยครับ
เฮ้ย
What's wrong?
คิดอาจจะนมเล็กน้อยนะ
จับจับ ระวังตัวด้วย เราต้องคุ้มกันเธออยู่ที่นี่ นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคิดระวัง
You okay?
คิดระวังโอเคเปล่าวิ เฮ้ยโอ้โห้
โอ
แง่งขิงออก
ไม่ต้องจูกูอย่างนี้ก็ได้
ออกไม่ คิด เออเฮ้ยโอ้โห คิดเลย คิด มึงว่าเขาใส่เกงในสีอะไรวะ
มึงขออนุญาตไปขี้ก่อนโอ้โห
โอ้โห
หัวแตก ปืนกูแรงจังเลย
โอ้ยิงที่หัวโผล่เลยชิบหายแล้วมันมันมีทางออกประตูไหนโอ้ยอ้าวล่วงล่วง
เล่นแม่งเลยครับ
ล่วงล่วงกระทืบต่อด้วยคอมโบยิงคนล้มอย่าข้ามกูยิงใส่อ้าวตายเบย
ปืนกูจะมาแรงอะไรตอนนี้เนี่ย
อือ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้มาทั้งหมู่บ้านเลยว่ะ
มาตรง
ไหวเปล่า
หัวแตก คุณถามใคร
ไม่ถามตัวเองไหวหรือเปล่า
ถ้าถามผมนี่ผมจะตอบแล้วผมสุดเท่อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาตายยังตายแล้ว พอดีปรับเมาส์เมาส์มาเร็วไปหน่อย
นี่ไงหัวหลุดเลยฮะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอยู่นี้อยู่บนหลังคานะอยู่ไหนเนี่ย
ผมมาอยู่ในบ้านครับกำลังรอของ drop ยังไม่ drop ไม่ต้องมาเยี่ยมกูบ่อย
เออไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นกูพังบันไดลงไปแล้ว
เริ่มมาเยี่ยมกูบ่อยนะครับเราแบ่งเป็นสองจอนะจะดูจอใครก็ไปดูนะครับ
ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง <laughs> ดูซอมบี้ก็ยังพยายามเอาบันไดมาพาดเหรอ ลงไปกูไม่ให้มึงขึ้น
ถ้าดูของผมนี่ขอให้ร่ำให้รวยนะถ้าเป็นเด็กม
อือ
หกขอให้แอดติดทุกคนนะครับ
ขอให้ไข่ใหญ่ด้วยให้หำใหญ่ด้วย
ขอให้ไข่บัวแมลงกัดต่อยนะครับ
Reflection Man Head Cloud Del Deal
โอ้โหโอ้ย
ไหนอยู่ไหน
ไปนะ
ไปไหนอะ
ไปเก็บลูกซองไหม จูนเดี๋ยวยืนฝั่งนี้ให้ยืนฝั่งนี้ให้
มันต้องไม่มันต้องมีกุญแจอยู่ในบ้านเหรอ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ
โอเคไปแล้ว
ไปกู
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
เก็บลูกซองก่อนดิ
ไหนอะ
เอาไปไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปเด
อุ้ยอุ้ยคุณป้าลอยเลยเหรอจ๊ะ
ปลาไหนลูกซอง
มานี่มานี่มานี่
ทำไมไม่ฉีกห่อก่อนนะ
หยิบหยิบไอ้นี่มาหยิบไม่หยิบไม่หยิบไป
เฮ้ยเฮ้ยเออคุ้มกันด้วยเยี่ยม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 
ผมนี่คิดเลฟิลทำคุ้มกันนะครับ ตามมาตามมา
เหรอ คุ้มตัวเองก่อนไหมคุ้มทุนยังตัวเองอุ้ย ไอ้ที่นี่เล่นด้วยแล้วเอาใหญ่เล่นด้วยแล้วเล่นด้วยแล้วเอาใหญ่เอ้ยไหนลูกซองคุณวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจคิด
มีทางไปต่อป่ะอ๋อมีมี
ไหนลูกซอง
นี่นี่มานี่มานี่มานี่ มาเก็บครับ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เห็นไหมบ้องเขานี่
เอาเหี้ยมึงปิดประตูทำไม อืมประตูนี้อัตโนมือหรือเปล่า ไหนครับ
นั่นแหละครับไม่เห็นแหละครับ
อ๋อเนี่ยครับ
หยิบมาจากหิ้งเลยครับอือหือ
อืมอืม
ถึงก็ finale เลยทีเดียว
นะขอขอเอ้ยอย่าเพิ่งออก
ทำอะไรครับ
จะเปลี่ยนช่องครับเดี๋ยวมันไม่ทัน มีหกนัดเองอ่ะ
ของนั้นสู้ๆครับ
อืมถ้ามีนัดกับนัดกันนี่ฮาเลยนะ
อืมทุกสะทุกวันอาทิตย์ครับผมห้าโมงเย็นนะฮะ
ครับโปรโมทด้วยนะครับอย่าลืมโปรโมท
แสดงว่าดูบ่อย
channel ด้วยนะครับล้อเล่นล้อเล่นไปไหนต่อ
ไปครับ
ออกไปทางนู้นทางนู้น เราจะขึ้นมาทำไม
กูตามมึงมา ไปครับขึ้นนะ
แหมอย่าให้ผมนำครับ จะแล้ว
มึงหลงนะฮะมาทางกูเนี่ยฮะ
เฮ้ยทางนี้ใช่เหรอวะเอาเดินอ้อมแล้วเดินอ้อมแล้ว
นะสุดหล่อของผมเนี่ยครับ
เดินเดินไปไหนอะ ขึ้นบ้านเหรอ
เออ มาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
จะถามจะถามคนเล่นบ่อยดีครับ
โอเค เดินบอกโอเคอ้อมมาแล้ว
นี่
มีของอะไรเก็บไหม
มีครับมีมีมี
มีอะไรถุงยางไม่เอานะ
มีดีโดครับโอ้ยมีกระสุนลูกซอง
เฮ้ยเอามา โอ้ลูกซองนี่ยังไม่ได้แกะแกะออกจากห่อเลยเขาเลยเรียกว่าลูกซอง
แกะก่อนครับแกะก่อนครับเดี๋ยวเราไม่ได้กินนะฮะ
<laughs> ลูกซอง
อุ้ยคันคันคัน
คันหูไม่รู้เป็นเอามาแล้วเฮ้ยมันมืดเกินไปเปล่า
อ้าวไม่ปรับไอ้นี่ครับความสว่าง มีคนเห่าหอนนะครับนอนกันไม่หลับ
เฮ้ย
ปะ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 
เฮ้ยเอา เพื่อ คัสซีนมาเพื่อ
บอกให้เลยว่าของกูมีดี
อ๋อมีดีไม่มีเอนะ
ไม่มีครับ อุ้ยอุ้ยตามมาเออตามมาตามมาตามมา
มาโอเค หนูวิ่งกันให้พลั่น
วีกูถีบประตู
เออเฮ้ย <laughs> นี่ก็ถีบประตูยัง
ทางเดิมปะวะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ประตูเปิดไม่ได้แม่งทางตันสร้างทำไมเนี่ย
เอ้า
สร้างแบบให้กูงงทำไม
ที่กูส่งฝาโออิชิไปก็ก็อยากเจอทางนี้
วิชีตันครับ
ทางตัน เอาไม่ใช่เหรอ
ภาษาคุณตันนะครับโอ้ยเชีย ก็ทำเหมือนกันครับ แต่ก่อนได้ตังมาล้าน
ไหนบอกว่าแจกจริง ไหนบอกว่าแจกจริง
ได้ตังมาล้านหนึ่งมันมันได้จริงครับแต่ได้มาล้านหนึ่งนี่รักษาเบาหวานไม่พอครับ นะ
รักษาไม่พอเยี่ยวเยี่ยวเหนียวด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ใครมานอนตายแล้ววะ ทั้งสองครับ นี่มันสมาชิกอัลฟาทีนี่เขาตายแล้ว
อ้าวมาเดาตูดทีไม่ใช่
โอ้โหนี่กระสุนปืนกลกูเยอะเลยแก
ระวังหลับนะครับ
ทำไมครับ
ปืนกล
เอ่อ ปืนกลนี่เกิดจากอาการที่ อะไรวะขอขอเป็นทางการหน่อยกล การกลเกิดจากอาการ
กลอ๋อ กล
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องออกเสียงว่ากลนกลน
รอน
ใช่ที่จริงชื่อกูนี้ไม่ได้ชื่อว่าเชว่านะ
เขาชื่อว่าอะไรฮะ
เฟฟเชฟเชฟ
เชว่าเชฟ
เชฟเชฟ เพราะว่า คนคนเดียวที่เรียกกูว่าเชฟเคอร์คือ daddy นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่
อ๋อ
The U
The United States of of America กับพวก
เอถูกต้อง
Missionary แล้ว
ต้องครับ
อืม
ไม่ได้ครับต้องไปอยู่ที่พวกอะไรวะ
What the hell happened in here?
พ่อคุณเป็นหม่ำเหรอครับชงแต่มุก
<laughs>
อืม
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยมีนักบินด้วยวะ
ตายกันหมดเลยอ่ะ
ยังไม่ตายครับ
เฮ้ยคิดแมนเขาไม่ใช่ <laughs> คิดเกม
อ๋อนี่เอเจนต์สี่เจ็ดไปเนี่ย
เอเจนต์ไม่ใช่แล้วคนละคน
Hey,
เอเจนต์สี่เจ็ดนะ
เฮ้ย
who did this?
เฮ้ ทำไมหัวมึงเถิกจัง
ผมผมผมจะตบตบเมงก่อนตายนะครับ
มีบางอย่างจู่โจมเรา
เออวิ่ง
He got away.
ไปแล้วไปไหนครับ
Setup.
เออ
A setup?
มาสู่ติดตั้งแล้ว
อ้าวทำไมไม่ติดตั้งอะโหลดเกมแล้วก็ไม่ติดตั้งเอาไม่ใช่
อืมเอ๊ะ
What is this?
กี่
เฮ้ย
ความจุเท่าไหร่เนี่ย
external external หนังโป๊
Regarding the deal.
บอกมอบให้ฟิกมอบให้คิดคนเดียวนะครับผม
Computer.
เฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งไปวะ
Oh, you gotta get it to H
ผมไม่ก็รู้ว่าคิดนี่
โอ้เป็นระดับ เอช ดี ด้วยไม่ใช่ เอช คิว
ไฮ ดี
Hey.
ไอคิวนะไฮไฮคุณภาพนะฮะ
Hey, hang in there.
อ๋อ High Quality โอ้เดี๋ยวว่าหนังชัดทีเดียว ทุย
อืมเห็นกันดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลย
อืม
อุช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  อุช
I saw someone, but they ran away.
อืม เขาพยายามจะบอกว่ามีบางอย่างใช่ไหม บ่องตรงว่าเนี่ย
บองชู
Kirk, do you copy?
บ่องชู
เครื่องดูยูกอบีคุณได้ยินไหม
We got the data,
เฮ้ย
เคิร์กช่วยก๊อปปี้ให้กู ด้วย
but Alpha Team is down.
เอาอีกไม่เอาเบื่อแล้ว
Irving got away.
เอาโลล่าไป
ฉันขอเป็นฉันขอเป็นเอ่อ มาริโอซาบะนะเคิร์ก
โอ้โห
Copy that.
ก๊อปปี้ยังไม่ใช่รับทราบ
เพราะว่างๆเรามาพากเกมมันเนี่ยนะ
นะครับ เฮ้ย คิดอย่ามองอย่ามองนมกูด้วยสายตาแบบนั้น
คิดบอกกูไม่กินเลยครับช็อกโกแลตนะกูเกลียดนะครับ
กูเกลียด
กูแพ้ช็อกโกแลตนะครับผม
ไปครับ
อุ๊ยอุ๊ยขอขอ ผมมือ
โอ้หยิบไม่ทัน
ผมมือวางระเบิดอันดับหนึ่งแห่งสหพันธรัฐนะฮะ
อ๋อครับ
คุณไม่เห็นกล่องเหรอครับเนี่ยอุ๊ยกระสุนเก็บไป
มา ตั้งนี่หว่า
กระสุนมีให้เก็บมึงไม่เก็บวะ
ไหนครับ
เนี่ยแดงๆตรงพื้นนะครับ
อ๋อ นึกว่าเมนตูด
ตายแล้วเมนไหล
ไป
ไปไปโอ้โหนี่คนตายเยอะเนี่ย
เฮ้ย เจอแต่ศพอ่ะ
อัลฟาทีมคนตายเยอะ มาครับมาครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาครับ
มาครับมาแล้วครับ ลงลิฟต์ด้วยนึกถึงบรรยากาศ Dead Space
ทำไมครับ
มีลิฟต์มีลิฟต์
มีลิฟต์ครับผมว่าเดสเปซ
ครับผมไม่ได้เล่นอะไรครับผมไม่ได้ตลกนะครับจะมาเล่นอะไรทุกมุก
ว่า Dead Space นี่ลิฟต์มันน่ากลัวกว่าตรงนี้
อ๋อลิฟต์แล้วจะไปเอาคืนยังไงครับ
ครับไปจ่ายตังค์ครับ
อ๋อครับ
เรียบร้อยกูหยิบก่อนนะครับ
<chuckles> กูเห็นมึงหยิบก่อนตายตะทุกรอบเนี่ยเดี๋ยวก่อน
มันมีอะไร
เฮ้ยคิด
ดำๆมาเนี่ย
คิดทำอะไรเฮ้ยเมือกอะไรเนี่ยน้ำแฟบปะเนี่ย
อืมรู้สึกตรงนี้เราจะเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหนอนนะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ช็อตกัน
เออคือคุณมึงไม่ต้องให้กูเก็บ shotgun ก็ได้ขอกระสุนกลเอ้ยส่วนกระสุนปืนพกบ้าง
ทำไม
เอามามั้งดิมีอยู่ยี่สิบเจ็ดนัดเนี่ย
เฮ้ยเราได้คีย์การ์ดจังวะยังใช่ไหม
มา เฮ้ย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 ตัวนั้นน่ะ
โอ้โหดูสภาพซีด โดนดูซะซีดเลย
อืมกูบอกแล้วเอา cutscene เบย
ไม่รู้มันจะคัดทำไมนะเพราะแม่งก็มีแค่นี้
อ๋อ เอาถ้าคัดมันก็ตัดดิครับ ระวังมันจะขาด
นี่นี่เราจะมาเก็บ
เฮ้ยมันมีถังแก๊สนี่มีประเด็นหรือเปล่าชิบหายแล้ว
แต่คุณต้องดูครับเก็บลูกซองเลยฮะ
คือผมต้องใช้ลูกซองแล้วใช่ไหม
ใช่เอาไม่เก็บนะครับ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวกูเก็บได้เดี๋ยวกูกิฟให้เลยครับ
มามา หันหลังหันตูดมา
เอาไปกระสุนลูกซองมีเท่าไหร่เนี่ย
แล้วไงต่อ ฮะ
กระสุนลูกซองมีเท่าไหร่
ลูกซองมีสิบห้านัด
อืม
มายี่สิบเอ็ดนัดครับเหลือในกระบอกด้วย
พอพอพอ เก็บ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 
พออะไร
พอเลย
พอเลย พอเถอะ
มามามาเราจะมาเปิดประตูไปต่อกันนะ
ไปครับเฮ้ยระวังมันต่อย
ทำไมครับ
ไปไปหาต่อ
เออเป็นพึ่งไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
อืมยังจะเอานะ
เฮ้ยตายกันหมดเบย
ผมว่าผมจะเปิดประตูแล้วนะฮะ
ครับโอ้โหลิฟต์ทันสมัยแม่งยังใช้ดอกดอกกุญแจอยู่เฮ้ย เฮ้ย คิดเปิดดิประตูมันเปิดดิจะมองหาพี่เหรอ
What the hell is that? มันมาอย่างรวดเร็วครับ
คิด
โอ้โอ้อุ้ยใช้ตาด้วยจะอ้วก
โอ้โห คิดเปิดประตู
โอ้มันแดงไปแล้วอะ โอ้ดูมันแดง
คิดเปิดประตู
ดูดูมันกินเดี๋ยว
ไม่ดูเปิดประตู
I think that's what got Alpha Team.
คิดว่า
ดูแล้วที่กำจัดอัลฟาทีม
โอ้ยบอกให้เปิดประตูอ้าวชิบหายมันต้องเปิดมันต้องปรุงต้องเปิด
ไอ้ห่านี่ The Massive ไอ้ให้กดว่ามีให้กดว่า
ไป ตัวเหี้ยเนี่ย
แล้วหนึ่งสองสามเราวิ่งเลยนะครับโอ้โห
วิ่งวิ่ง
เอางี้เดี๋ยวผมจะล่อมันเข้าไปในตู้แล้วเดี๋ยวคุณรอกดเข้าใจป่ะ
ตู้ตู้ไฟเนี่ยนะ
ใช่
รอกดปุ่มเขียวใช่ไหม
ใช่รอเลยเดี๋ยวผมจัดการมันเอง
นี่เอาให้มันโดดก่อน เดี๋ยวคุณยิงถังดับเพลิงนะไอ้ถังถังอะไรเนี่ย ถอยมา เออล้มล้ม ล้มล้ม อ้าว
คาซี่ทำไมวะ
ล้มเลยไอ้ถอยถอย
ยิงเลยยิงเลย
ยิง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 ดิยิง
มึงยิงเองเหรอ ตามมา
อือ เอ้ยเข้าไปโชคดี
ตามมา วิ่งปิดเลยกดเลย
หมดแล้ว อือ เผา
มามึงอยู่ในนั้นมึงอยู่ในนั้น
อ้าว
เดี๋ยวนะกูไม่อยู่กับมึงกูไม่อยู่กับมึง
โดนเหรอ ไประวังระวัง
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตายไหม โอ้ไม่เป็นจุนครับ ตายไหมเนี่ย
เหลือเหรอ
อ้าว เอื้อ
นี่แหละครับทักษะการเล่นบ่อย
เอื้อตายเบย มึงจะตุมึงจะออกมาทำไมเนี่ยมึงตายยังไม่ถึง ยี่สิบวิเลย
ขอเราอย่ามาเสียเวลากับมันเลยครับ
โอเคครับ
เราไปกันต่อเดี๋ยว เมื่อกี้กูเกือบเสียบรูแล้ว
เฮ้ยเสียบรูอะไร
รูกุญแจครับ
อ๋อนึกว่ารูเยิบ
Love you นะ I love you เชว่านะครับ
เอ๊ะ เชื่อว่าไป เชื่อว่าถึง บอกว่าถึงกูดำกูก็เลือก
อ่าอีช็อกโกแลตนะฮะ
ช็อกโกแลตโอ้โหมึงด่าช็อกโกแลตเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยปืนอ่ะปืนอะไรอ่ะเอาไม่ได้ปืน
มีมีมี หนึ่ง
แม่งกระดอไอ้กระสุน
เอาไปเอาไป ผมไม่ไม่ต้องใช้ครับ
ไปนำทัพคุณเป็น captain captain
แคปตัน เวลาตายใน Resident Evil หกนี่
Come on!
อนาจิตกดมึงก็ กด
Come on!
<laughs> มันไม่เห็นปุ่มอ่ะกด V แล้วมันไม่ขึ้น
แคปตัน
captain คัปตันนะครับคัปตัน มา
ต้องบู๊ต่อป่ะวันเนี้ย
ถ้าทางคลิปนี้น่าจะยาวนะครับ
อ๋อไม่ไม่อยากครับน่าจะจบแล้วละมั้ง
รอครับ
ครับ
นี่ผมไม่รู้หรอกเราจะตัดเป็น chapter chapter ไปนะครับ เฮ้ยแม่งถ่ายทอดสดด้วย ไลฟ์กันเลยทีเดียว
ถ่ายทอด ถ่ายทอดสดโดยจานดาวเทียมทักษิณชินวัตร
ไปกันนะครับ ฮะ เฮ้ยนี่มันพันปักษานี่ว่ะ
หน้าผมเมื่อกี้ก็มันตีนมากเลยนะ
<laughs> เฮ้ย บี เอส เอ เอ
Got it.
เมื่อกี้กูเห็นเป็น บี บี เอ ว่ะ
ใช่อะ บี บี เอ
เออเมื่อกี้เห็นเป็น บี บี เอ
What was that thing?
B ตาฝาดแล้วเปล่า
A B O W that
กุ้งกิ้งแล้ว
ใครไม่เชื่อพอดู
scumbag Irving left behind to set
ได้เลย
พอดดูแล้วโอเคเดี๋ยวกลับไปดูในคลิปนะ
us up.
ครับ
Considering what it did to Alpha Team,
ถ้าไม่ใช่อะตบเพ่นกระบาลเลย นะฮะ
we're lucky to still be breathing.
คิดว่าเรา อาจมีโชค
Only we could have gotten there sooner.
นะ ที่ เรา
If we
เกม
รอดมาได้
had,
ไอ้เกมหน้าจะไป
เหมือนว่า
probably be dead too.
แคสอะไรต่อเนี่ย
เหมือนว่าเชว่าแบบว่า กลัวแล้วครับ ตอนนี้แบบว่าเชว่าบอกภารกิจนี้มันไม่มี ทางสำเร็จ
Chris to H Q, do you copy?
หรอก รีบกลับกันเถอะนะครับ
ผมอยากจะบอกใช่ว่าว่า ศรัทธาในตัวผมนะครับ
นี่เชว่าหรือว่านั่นวะ
This whole town's gone to hell.
ซิต้าซีต้าใน ฝาคายวะเนี่ย
The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report.
เออ ถอดแบบ
And aside from that,
มึงถอดแบบมาเลยนี่ ว่ะ
เฮ้ยแต่น่าคิดมันเหมือนไอ้
there's something new, something we've never encountered before.
นี่เหมือนกันนะเว้ยเจสัน
Our transportation has been taken out too.
เออเจสันบอ ดี้
Requesting a mission reroute.
มึงมาจากฟาคายใช่ไหม บอกว่า mission ยังคงอยู่ต่อไป นี่ล้มเลิกไม่
Wait,
ได้ครับภารกิจ
we're the only two left.
ล้มเลิกไม่ได้
You want us to go in there alone?
แต่ว่าเรามีแค่สองคนเองนะ เดลต้าทีม รู้แล้วแหละครับ
But wait, we can't!
รู้แล้วว่าอย่างไงกูทำเหรอนี่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นะครับ ไปไปทำภารกิจให้
This is insane.
มันโรคจิตชัด
รู้ล่วง เออ
You ever get the feeling you're expendable?
มันโรคจิต นะครับมันโรคจิต มันเสร็จกันเลยเดียวเฮ้ยอย่าอย่าสบตาดิเออ
ฟริง
ติงอ่าจบกันไปแล้วครับกับ chapter นี้นะครับ
จบกันไปแล้วครับ อุ้ยแต่ผมยิงแม่นมากเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ชมยังแหมไอ้แต่กูไม่ตายนะเว้ยกูไม่ตายนะเว้ย
<laughs>
<laughs> โอเคเอามาอัดกันต่อครับ part หน้าครับและบายเบย
ครับไปเลยบ๊ายบาย